ขณะที่เรากำลังคิดนึกเรื่องใดก็ตามคนอื่นก็มาดึงความคิดนึกเราออกไปไม่ได้ใช่ไหม และคนอื่นกำลังนึกคิดเราก็ไปดึงความคิดเขาออกไม่ได้
มีกำลังใจกัน
คนอื่นกำลังนึกคิดคือคนนั้นกำลังสร้างกรรมใช่ไหม
พอสมควร
แล้วใครในโลกนี้จะดึงกรรมของเขาออกได้ไหม ไม่ได้
คณะสงฆ์ต้องกล่าวที่ให้มาถึง
นี่คือการที่ใครก็ตามในโลกแก้กรรมให้ใครไม่ได้
สวัสดี
เข้าใจคำว่ากรรมให้ถูกต้องแล้วโยมจะเข้าใจเลยจะไม่วิ่งไปหาวิธีแก้กรรมอย่างอื่นนอกจากอริยมรรคมีองค์8เพราะเราต้องแก้ด้วยตัวเราเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ แล้วกรรมจึงไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล
เรื่องนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวเอาศีลแปดก่อน
นะ เพราะว่าใครจะมาคิดแทนเราเราคิดเองทั้งนั้นนะใช่ไหม กุศลวิตกอกุศลวิตกเราคิดเองหมดอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นว่าทำไมพระสูตรที่เรามองทีแรกโอ้โหเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไงหรือทำไมมันจะต้องทำเช่นนั้นเนี่ยเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะเธอออกเป็นสองท่อน อย่ามีจิตคิดประทุษร้ายอย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบให้มีจิตเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โอ้โหมันได้ยังไงเนี่ยนะ แต่เพราะอะไรพอมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผู้เจ้าเมตตาเรามากเลย เพราะถ้าเราคิดประทุษร้ายพัวเนี่ยเรากำลังคิดอกุศลใช่ไหม นั่นคือเรากำลังได้ภพอันเป็นอบาย เจ็บตรงนี้ไม่พอไปเกิดอบายต่อเจ็บซ้ำรอบสอง แบบโง่สนิทเลย ใช่ไหมทั้งภพนี้และภพหน้าเลยโง่สนิทเนี่ยถึงต้องบอกอย่างนี้เลยอ่ะใช่ไหม ถ้ากับผู้เจ้าเมตตามาก เมตตาเพื่อให้เราโง่ชาติเดียวไง เจ็บชาตินี้ชาติเดียวแล้วชาติหน้าเราไม่โง่ละ ใช่ไหมเราได้สุคติละอย่างเงี้ย และถ้าโยมเนี่ย มีเจริญเมตตาได้ในขณะนั้นมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ โยมพรหมกายิกานะ ใช่ไหม ไม่ธรรมดา โยมขึ้นเทวดารูปประภพ ชั้นที่หนึ่งอ่ะอายุไขหนึ่งกับ ถ้าเราเข้าใจกรรมอย่างเนี้ย เรื่องภาวะ การพึ่งพิงสิ่งภายนอกทั้งหมดจะหมดไปเลย นะ